ได้ยินไหมครับเวลานี้คือผมอยู่ กลางป่าเลยนะพี่น้อง เนี่ยผมอ่ะขออภัยนะผม เดี๋ยวเช็ดกล้อง เนี่ยผม คือผมมาเก็บหน่อโอ้โหคือฝนตกแล้วก็ดูว่าผมทะเลหมอกทะเลหมอกนะผมผมมาเก็บหน่อกับพี่สาวนะผมสิเดี๋ยวเรามาดูครับผมนี่ฮะ นี่ครับผมอ่า บอกเลยว่า เดือดนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันเลยนะผม ครับผมแล้วนี่แหละครับผมวิธีการเก็บหน่อของแต่ละคนกันนะผมซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครถนัดจอบก็ใช้จอบนะผมแต่ถ้าใครถนัดมีดก็ใช้มีดได้เลยนะผมนี่ไง ตัวนี้น่าจะอยู่ข้างในนะผมก็เลยยากในการที่จะเก็บออกมานะผมนี่ผมตอนนี้ก็ โอ้โหก็ต้องเสียบแล้วก็เอียนไปเอียนมาใช้ขาเตะนะผมนี่ครับผมอ่า วันนี้มากับพี่สาวนะฮะบอกเลยว่า <laughs> ฝนตกหนักนะผมเราไม่สามารถแบกหน่อขึ้นมาข้างบนได้นะผมเพราะมันลื่นเนาะเราต้องตั้งใจเดินนะฮะ แต่ข้อดีของฝนตกก็คืออากาศจะไม่ร้อนนะผมแล้วก็อ่า ยุงก็จะไม่มีด้วยนะเออนะผมจะทำให้เราเราอารมณ์ดีแต่ข้อเสียก็คืออ่ายังไงนะ มันจะทำให้เราลื่นนั่นเองนะผมเราต้องเดินดีๆแค่นี้แหละผมแต่ถ้า ฝนไม่ตกนะผมหนึ่งก็คือเราสามารถเดินดีนะข้อดีก็คือเราสามารถเดินได้สะดวกสบายนะผมแต่ยุงก็จะมาด้วยเนี่ยผมที่พี่สาวห้อยหลานไว้นี่ก็คืออ่า ที่จุกยางกันยุงนะผมที่เขาใส่ไว้ในข้างในแล้วก็เพื่อที่จะไล่ยุงเนาะ นะผมแล้วก็ อ่ามันจะทำให้เราอากาศร้อนไปด้วยนะผมแล้วอารมณ์ก็ร้อนตามไปด้วยนะแบบนี้ครับผมนะตอนนี้ก็ดูบรรยากาศคร่าวๆในการเก็บหน่อครับผมนะก็นี่ครับผม <laughs> เวลานี้ก็สนับสนุนโดยเสื้อของเกาหลีนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าอ่าไปได้มาจากอะไรที่ไหนเคยทำงานเกาหลีมาหรือเปล่าวะเนี่ยเออโอเคนะครับผมนี่ไง ก็ยากนะผมเนี่ย ตัวเนี้ยหน่อตัวนี้กว่าจะเก็บออกมาได้โอ้นี่ครับผมอ่าตอนนี้ออกมาแล้วนี่จะประมาณเนี้ย <laughs> โอ้โห ปาไปเกือบสองนาทีใช่ปะนี่ครับผมอ่าเป็นไงตอนนี้ก็อ่าขอข้างหลังก่อนนะฮะ ขอข้างหลังแล้วก็เราขอเข้าหัวหัวตัดที่เพื่อที่จะให้เราแกะได้สะดวกสบายนั่นเองนะผมนี่แล้วก็นี่ครับผม อันนี้คือแกะนะผมแกะเรายังไม่สามารถนำไปขายแบบนี้ได้นะเราต้องอ่ายังไงวะต้องต้องทำให้มันสวยๆก่อนอ่ะเออยังไงว่ามันเรียกว่าอะไรเนี่ย ตอนนี้แค่แกะเปลือกนะฮะอันนี้แค่แกะเปลือกแล้วผมแล้วเราก็นำไปรวมกันของเราที่เราเก็บได้แบบนี้เนาะ นี่ครับผมเอาเปลือกออกนะฮะเราก็แกะอีกทีนึงครับ นี่ไง อ่านี่คือหน่อไม้ครับผมที่กว่าจะได้มาแต่ละลูกแต่ละอันแต่ละชิ้นนี่บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะดูสิครับ <laughs> โอ้โห ลำบากนะก็ยากอยู่นะผมในการเก็บหน่อไม้นะผมนี่โอเคนี่ไงก็จะมีรูปร่างประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกหนึ่งรูปแบบในการเก็บหน่อไม้ที่มันอยู่ใต้ดินนะฮะนี่ครับผมอันนี้คือเราต้องใช้จอบหรือว่าใช้มีดก็ได้นะผมนี่มันผูกขึ้นมาแบบนี้เราก็ เอาดินออกไปรอบๆนะผมอ่าเอาดินออกไปรอบๆเนาะ เราก็จะเจอกับหน่อไม้ที่มันซ่อนอยู่ในดินนั่นเองนะฮะนี่ไง ขุดครับผมตอนนี้ขุดไปขุดไปขุดไป เราต้องดูนะผมว่ามันอยู่ลึกหรือเปล่าเนาะ นี่ครับผมโอ้ตัวนี้น่าจะใหญ่อยู่นะ อ่าประมาณเนี้ย นี่ครับผมอ่าตอนนี้เต็มตัวใช้มีดฮะโอ้โหเอาจัดนี่ครับผม หนึ่งกิโลครับผมหนึ่งกิโลก็เท่ากับหกบาทยี่สิบสตางค์นะฮะ นี่ครับผมซึ่ง เนี่ยคลิปนี้ที่พี่สาวกับผมไปเก็บมาก็ได้อยู่คนละร้อยหกสิบบาทนะผมสองสองคนรวมกันก็สามร้อยกว่าบาทนั่นเองนะผมอ่าอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคลิปนะผมที่ผมใช้เวลาในการถ่ายของในที่สบายๆในการเก็บหน่อครับผมถ้าเป็นที่ลึกๆอะไรลำบาก คำอ่าที่มันใกล้น้ำแบบนี้ผมก็จะไม่ถ่ายนะผม <laughs> แต่วันนี้ผมจะถ่ายให้ดูเพื่อที่จะให้รู้ว่าการเก็บหน่อไม้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะนี่ผมว่าชีวิตบนดอยมันยากเย็นแบบนี้นี่เองนะครับผมโอเค มา อันนี้ ผมจะให้ดูบรรยากาศนะผมนี่อันนี้คือฝนตกลงมาครับผมดูแม่น้ำครับผมดูแม่น้ำอ่ะดูเนี่ยผมที่ไหลลงมาผมดูครับผมบอกเลยว่าโอ้โหหนักจริงๆนะฮะ <laughs> นี่ครับผมนี่นี่นี่ฝนตกอันนี้คือน้ำฝนนะฮะพี่น้อง นี่ครับผมอะไรอะไรนี่ก็คือหน่อไม้ที่เราเก็บได้แล้วผมอ่าก็จะประมาณนี้ครับผม อ่ะ ก็ได้เยอะอยู่นะ <laughs> กระสอบกว่านะครับผมอ่าสองกระสอบเนาะ อ่าโอ้โหดูน้ำสิครับผมที่ไหลมาเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศทะเลหมอกข้างบนนะฮะนี่ครับผมนี่โอ้โหเสียงฝนนี่เต็มกระหน่ำไปเลยอะครับดูสิครับพี่น้อง <laughs> เออใครยังไม่เคยสัมผัสบรรยากาศบนดอยแบบนี้ลองดูนะพี่น้อง <laughs> เออนะฮะ โอเคก็ ตอนนี้ก็เก็บหน่อไม้เข้ากระสอบแล้วกันนะฮะผม จะประมาณนี้ครับผมการเก็บหน่อไม้ของ วิถีบนดอยเนาะ เก็บหน่อไม้ขายก็จะมีคนมาซื้อเราขายตามหมู่บ้านแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่า นี่ไง ก็คลิปนี้ประมาณนี้ผมผมจะมาให้ดูคร่าวๆในการเก็บหน่อครับผมเดี๋ยวขอลากันไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ